บทนี้จะสอนวิธีขึ้นโมเดลพื้นสถาปัตย์นะครับ พื้นภายในโครงการเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4 ชนิด พื้นระเบียงเป็นพื้นปูกระเบื้องนะครับ ขนาด 30 x 30 พื้นภายในก็จะเป็นพื้นลามิเนตลายไม้ แล้วก็มีพื้นห้องน้ำปูกระเบื้องเหมือนกัน แล้วก็ พื้นภายนอกอาคารนะครับ ทางเดินภายนอกอาคารจะเป็นคอนกรีตขัดหยาบ แล้วก็มีเป็นพื้นทางลาดนะครับ เป็นพื้นคอนกรีตทำลายก้างปลา ก็ให้เรากลับไปที่ระดับพื้นชั้น 1 นะครับ ก่อนที่เราจะสร้างพื้นเนี่ย เดี๋ยวเราทำการยกเลิกการแสดงผลของพื้นก่อนนะครับ กด VG ครับ แล้วก็คลิกที่ floor คลิกเครื่องหมายถูกที่ floor นะครับ กดโอเค ผมจะใช้คำสั่ง architecture floor นะครับ ในการสร้างพื้นสถาปัตย์ ก็มาที่ architecture ครับ เลือก floor ก็คลิก edit type นะครับ เลือกเป็น concrete slab 200 มิลนะครับ แล้วก็ duplicate ครับ ผมจะทำพื้นภายในก่อนนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น F2 พื้นลามิเนต 50 มิลนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ก็มาที่ edit ครับ เราเพิ่มมา1 layer นะครับ ดันให้มันอยู่แถวที่ 1 แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ย เดี๋ยวเลือกเป็น finish นะครับ ความหนาก็ไปที่ 8 มิลนะครับ แล้วก็ตัว structure ตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตนะครับ ความหนาก็จะเป็น 42 จริงๆ มันจะมีหลาย layer นะครับ มากกว่านี้ในการปูพื้นลามิเนต แต่ในที่นี้ผมจะไม่ได้ลง detail ขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีแค่พื้นปรับระดับแล้วก็ตัว finishing เลย ตัวโครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนวัสดุนิดนึงนะครับ ตรงนี้คลิกที่ material ที่ตัวคอนกรีตตรงนี้นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ duplicate จากนั้นผมจะตั้งชื่อเป็นปูนปรับระดับนะครับ ก็กดโอเคครับ หลังจากเราเปลี่ยน material ตัว structure แล้วเดี๋ยวเรามาทำ material ตัว finishing นะครับ ก็คลิกที่ material แถวที่ 1 ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ตัว wood stain ตัวนี้นะครับ จะเลือกเปลี่ยนที่ surface pattern ครับ จากนั้นเราก็มาหาตัว pattern ที่มันใกล้เคียงกับพื้นลามิเนตนะครับ ที่ drafting ไม่มีนะครับ ก็มาที่โมเดล โมเดลผมจะใช้ตัวนี้ wood board ตัวนี้นะครับ wood board Y ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ กดโอเค แล้วก็กดโอเคครับ ทำการสร้างขอบเขตของ พื้นภายใน ก็ใช้คำสั่ง line นะครับในการเขียนขอบเขตพื้น ขอบเขตของพื้นลามิเนตก็จะตามนี้นะครับ ให้เรากด Finish ครับเพื่อไปเช็คความถูกต้องก่อน แล้วก็ไปดูที่ 3D View นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง section box ร่วมด้วยนะครับ ในการสร้างพื้นนะครับ ก็คลิกคุม แล้วก็เลือก section box จากนั้นทำการปรับแต่งการมองเห็นนะครับ เดี๋ยวผมดันข้างล่างขึ้นมานิดหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็ข้างบน ดันมันลงมาโอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะปรับลายนิดนึงนะครับ ให้ลายมันเป็นขนานกับทางเข้านะครับ ก็กลับไปที่ระดับพื้นชั้นหนึ่ง เอาเมาส์เนี่ยมาชี้ที่ตัวพื้นแล้วก็คลิกแถบนะครับ ให้มันไฮไลท์เส้นขึ้นมา1เส้นนะครับ เส้น pattern พื้นเนี่ยก็คลิกเข้าไป1ครั้ง ใช้คำสั่ง rotate ครับ จากนั้นก็มาคลิกหมุนมัน 90 องศานะครับ เราก็จะได้แนวพื้นที่มันขนานละ จากนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปปรับตัว surface pattern ให้มันเป็นสีเทานะครับ ผมรู้สึกว่าสีขาวมันจะดูสว่างเกินไปนะครับ ก็เรามาที่ material นะครับ ที่คำสั่ง manage นะครับ เลือก material ตัวนี้ ตรง color เนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนจาก RGB 00 นะครับ ก็เลือกใช้ตัวสีเทาตัวนี้ กดโอเค แล้วกดโอเคครับ ก็จะจางลงเล็กน้อย ต่อไปเดี๋ยวผมจะสร้างพื้นทั้งหมดนะครับ โดยผมจะใช้พื้นไทยเนี่ยเป็นตั้งต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขอีกทีหนึ่งหลังจากเราสร้างพื้นเสร็จแล้ว ก็เหมือนขั้นตอนในการสร้างผนังนะครับ คลิกที่พื้น F2 ครับ แล้วก็ทำการเขียน similar แต่ว่าผมจะแยกขอบเขตของพื้นนะครับ อย่างพื้นห้องน้ำเป็น F3 ใช่ไหม ผมก็จะคลิกคุมแค่นี้ แล้วก็ลดระดับลงไป 5 เซน จากนั้นก็กด finish เลย ต่อไปผมก็จะสร้างตัว F1 ก็คือพื้นระเบียงนะครับ จากนั้นก็คลิกลากคุมเข้าไปนะครับ ก็จะคุมพื้นระเบียงทุกตัว ขอบเขตของพื้นระเบียงก็จะประมาณนี้ ก็ลบที่ -50 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด finish ต่อไปก็จะเป็นบันไดระเบียง ก็เหมือนกันครับ บันไดตัวนี้จะบวกอยู่ 225 ก็จะลบที่ 175 นะครับ แล้วกด finish ครับ จากนั้นก็เป็นพื้นภายนอก ขอบเขตพื้นภายนอกก็ประมาณนี้กด finish ต่อไปก็เป็นพื้นทางลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้ไขค่าระดับใน 3D View นะครับ จะง่ายกว่า ก็จะได้พื้นมาเยอะๆแบบนี้ ผมเริ่มต้นที่ตัวพื้นภายนอกก่อน ระดับเนี่ยก็จะอยู่ที่ -300 นะครับ แล้วก็ตัวพื้นทางลาดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับก่อนเป็น -50 ครับ จากนั้นก็ใช้ตัว modify slab element นะครับ คลิกตรงนี้ -250 ก็ประมาณนี้ก็ได้ละ ต่อไปเราจะมาทำการปรับไทป์ของพื้นให้มันถูกต้องตามแบบนะครับ โดยผมจะเริ่มจากพื้นภายนอกอาคารก่อนนะครับ ก็มาคลิกที่พื้นภายนอกอาคารครับ คลิกที่ Edit Type จากนั้นทำการ Duplicate ผมจะตั้งชื่อเป็น F4 คสลผิวขัดหยาบนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ไปที่ Edit ครับ เพื่อปรับรายละเอียดของพื้น ที่ Material นะครับ คลิกเข้าไป ตัวพื้น F2 เนี่ย ผมลืมบอกนะครับว่าเดี๋ยวเราต้องปรับ Type Mark ให้มันเป็น F2 ก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการสร้างพื้น F4 นะครับ ก็มาที่ Create New Material คลิกขวาแล้วก็กด Rename นะครับ ตั้งชื่อเป็นคสลผิวขัดหยาบนะครับ ที่แถบ Mark นะครับ เปลี่ยนเป็น F4 ครับ ที่แถบกราฟิกก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ก็กดโอเคได้เลย มาปรับความหนานะครับ thickness ก็ผมจะให้ที่ 10 มิล แล้วก็ปูนปรับระดับก็อีก 40 มิลนะครับ ก็ประมาณนี้กดโอเค แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตความเปลี่ยนแปลงครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการปรับพื้น F1 นะครับ ตัวนี้กด Edit Type ครับ กดที่ Duplicate แล้วก็ตั้งชื่อเป็น F1 กระเบื้องเซรามิกขนาด 300 x 300 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ แก้ไขรายละเอียดครับ คลิกที่ Material นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวผิวปูกระเบื้องของห้องน้ำนะครับ เป็นตัวตั้งต้น แล้วก็ทำการ Duplicate ครับ แก้ไขชื่อนะครับ เป็นผิวปูกระเบื้องเซรามิกขนาด 300 x 300 แล้วก็ต่อท้ายด้วย underscore F1 นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่ามันเป็นพื้น F1 จากนั้นตรง pattern ก็ใช้ตัวนี้แหละ เพราะว่า pattern เดียวกัน สีก็แล้วแต่นะครับ ว่าจะเพื่อนๆจะเอาสีอะไร ผมก็ใช้สีนี้ละกัน Identity นะครับ ตรง Mark เนี่ย เปลี่ยนเป็น F1 ครับ กดโอเค ปรับความหนานะครับ เป็น 10 กับ 40 กดโอเคครับ ก็กดโอเคครั้งหนึ่ง สังเกตความเปลี่ยนแปลงก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปรับเป็น F1 นะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็นพื้นทางลาดนะครับ คลิกที่พื้นทางลาดครับ Edit Type ก็ Duplicate ผมจะตั้งชื่อเป็น F5 พื้นคอสลอทำลายก้างปลานะครับ จากนั้นก็กดโอเค มาคลิกที่ Edit ครับ แก้ไขรายละเอียด ปรับ Material ใช้ตัวคอสลอผิวขัดหยาบนะครับ เป็นตัวตั้งต้น แล้วก็คลิก Duplicate ครับ เปลี่ยนชื่อเป็นคอสลอทำลายก้างปลานะครับ ต่อไปเราก็จะมาปรับ Pattern กันนะครับ ไปที่โมเดลแล้วผมจะใช้ตัวนี้นะครับ 100 มิลลิเมตร horizontal คลิกโอเค Identity ตรง Mark นะครับ ปรับเป็น F5 นั้นกดโอเคครับ ปรับความหนาเป็น 10 40 ผมจะใช้ความหนาประมาณนี้แหละ เป็น default นะครับ กดโอเค จากนั้นก็กดโอเคครับ จากนั้นผมจะปรับตัวลาย pattern นะครับ ให้มันเป็นลายก้างปลา โดยกลับไปที่ระดับพื้นชั้น 1 ก่อนนะครับ เอาเมาส์มาชี้ที่พื้น F5 นะครับ แล้วก็แท็บ ให้มันไฮไลท์เส้นนะครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่เส้นหนึ่งครั้ง ใช้คำสั่ง rotate ครับ rotate ที่ 45 องศาครับ พอได้ 45 องศาแล้วผมก็จะทำการแบ่งครึ่งพื้นนะครับ โดยคลิกที่พื้น กด edit boundary นะครับ คลิกที่ขอบนะครับ แล้วก็ move มันไป 750 นะครับ จากนั้นกด finish ต่อไปผมก็ทำการ mirror พื้นตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่ง mirror ครับ เราก็จะได้พื้นลายก้างปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปแก้พื้นห้องน้ำนะครับ โดยคลิกที่พื้นห้องน้ำแล้วก็ทำการ edit type จากนั้นผมจะใช้ตัวพื้น F1 เป็นตัวตั้งต้นครับ แล้วผมก็คลิก duplicate นะครับ ตั้งชื่อใหม่นะครับ โดยเปลี่ยนจาก F1 เป็นแค่ F3 นะครับ ส่วน ชื่อเนี่ยก็จะเป็นชื่อเดิมนะครับ กดโอเค จากนั้นก็มาแก้ไขรายละเอียดนะครับ แก้ไข Material นะครับ Duplicate ตัวผิวกรุกระเบื้องเซรามิกนะครับ แก้ไขชื่อต่อท้ายจาก F1 เป็น F3 นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมปรับสีเล็กน้อย จากนั้นก็มาที่ Identity นะครับ แก้ไข Mark ให้เป็น F3 กดโอเค แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง เป็นการออกมา ต่อไปผมก็จะมากำหนดจุดเริ่มต้นปูนะครับของตัวพื้นกระเบื้อง ก็ในห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะกำหนดที่มุมนี้นะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง align นะครับ โดยมาที่ modify แล้วก็ เลือกตัวนี้ align ก็มาคลิกที่ คลิกแท็บนะครับ เพื่อที่จะเลือกเส้น finishing ของผนังนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็มาเลือกที่ ตัว pattern กระเบื้อง แล้วก็ทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ ที่ผนังอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะสังเกตว่า ตัวกระเบื้องของเราเนี่ยก็จะเริ่มจากตรงนี้ไล่ออกไปนะครับทำเช่นเดียวกันกับพื้นระเบียงนะครับ แต่ทีนี้พื้นระเบียงเนี่ยพอดีผมสร้างเป็นผืนเดียวกันนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราเริ่มต้นสตาร์ทเนี่ยตรงนี้แล้วพวกนี้มันก็จะมีผลกระทบด้วย ผมก็เลยเดี๋ยวแก้ไขใหม่นะครับ เป็นสร้างแยกกัน เป็นแต่ละชิ้นไปเลย ก็ คลิกที่พื้นระเบียงครับ edit boundary ก็ลบตรงนี้ทิ้งไปก่อน ก็จากนั้นก็ใช้คำสั่ง cs นะครับ สร้างใหม่ ทีนี้เราจะมากำหนดกันพื้นระเบียงข้างหน้าเดี๋ยวผมกำหนดให้มุมนี้นะครับเป็นตัว start ผมก็ใช้คำสั่ง align ครับคีย์ลัด AL แล้วก็มาคลิกที่ขอบพื้น คลิกที่ pattern ขอบพื้น pattern บันไดก็เหมือนกันนะครับ คลิกที่ pattern pattern ส่วนตัวพื้นระเบียงข้างหน้าเนี่ยผมก็จะเริ่มที่มุมผนังคลิก pattern คลิกที่ขอบพื้นคลิก pattern ครับ ระเบียงข้างหลังบ้านก็ผมจะเริ่มปูมุมนี้ ขอบพื้น pattern บันไดก็เหมือนกันขอบพื้น โอเค เรียบร้อยนะครับในการจัดลาย กลับไปที่ 3D View ครับ เดี๋ยวเราเช็คความถูกต้องเล็กน้อยนะครับ หมุนดูตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะเป็น -175 ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการสร้างพื้นสถาปัตย์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ